วันนี้มาดูน้องเฮงเฮงตอนเย็นนะคะ ว่าเฮงเฮงเล่นอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นน้องสีนินนะคะ สีนิน อันนี้เฮงเฮงกับปังปังสองตัว มาดูพฤติกรรมของเฮงเฮงนะคะ ว่าเฮงเฮงตอนเย็นเฮงเฮงมารอกินข้าวเฮงเฮงเล่นอะไรบ้าง อีกตัวหนึ่งสลิปปี้ไม่อยู่นะคะ ไม่เห็นสลิปปี้ อันนี้ก็จะเห็นเฉพาะสีนินปังปังแล้วก็เฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงจะเป็นหมาที่อัธยาศัยดีลักษณะเด่นของเฮงเฮงก็คือจะตัวอ้วนกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือสีนิน สีนินนี่ก็จะคือลักษณะเด่นก็คือจะตัวดำ ขนเรียบเหมือนแม่นะคะ ส่วนเฮงเฮงจะขนนุ่ม ขนเยอะ แล้วก็อ้วน ค่ะพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ